ก็ในเรื่องผลการดำเนินงานนะฮะครึ่งปีแรกปิดยอดขายที่ หกหมื่นแปดพัน ล้านนะครับ ก็เติบโต สามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ถ้าเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมานะเติบโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากครึ่งปีหลังของปีที่แล้ว EBITDA นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว แล้วก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจากครึ่งปีหลังของปีที่แล้วนะครับ กำไรสำหรับงวด สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้าน เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว แล้วก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากครึ่งปีหลังของปีที่แล้วนะครับ ก็หลักๆนะครับถ้าเราดูคือรายได้จากการเติบโตเนี่ยทั้ง year on year แล้วก็เทียบกับครึ่งปีหลังของปีที่แล้วเนี่ยก็มาจากปริมาณขายที่เพิ่มขึ้น ทั้งสองสายธุรกิจเลยสายธุรกิจบรรจุภัณฑ์ครบวงจร แล้วก็สายธุรกิจเยื่อและกระดาษด้วย ก็แสดงให้เห็นว่าตัวเศรษฐกิจเนี่ยสามารถที่จะเติบโตต่อไปได้
ในเรื่องของสถานการณ์การตลาดในในไตรมาสที่สองที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่าในกลุ่ม Q on Q ก็คือเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยในหลายๆประเทศก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสีเขียวอย่างเช่นในเวียดนามเนี่ยชัดเจนนะครับการเติบโตทางเศรษฐกิจของเขาไปได้ค่อนข้างดีในไตรมาสหนึ่งเองจริงๆก็อาจจะมีเรื่องของวันหยุดอยู่อันนี้ก็มีผลกระทบต่อ demand ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราดู year on year นะครับจากไตรมาสสองเทียบกับปีก่อนหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่าในคอลัมน์นี้เป็นสีเขียวลูกศรขึ้นกันหมดเลยนะครับอันนี้ก็แสดงว่าเรามีการเติบโตนะครับจากปีที่แล้วมาสู่ปีนี้ในทุกๆตลาดก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่จะดูว่าเศรษฐกิจในอาเซียนเนี่ยก็ยังไปได้ค่อนข้างดีมาดูเรื่องของผลประกอบการของเราในไตรมาสที่สองกันดูบ้างนะครับรายได้ของเราอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะฮะ สองร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทในไตรมาสที่ผ่านมาซึ่งถ้าเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ year on year เนี่ยก็เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามาดู Q on Q เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับเรียกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Volume เนี่ย drop จากที่เราคุยกันก็คือเรื่องของวันหยุดแต่ในแง่ของราคาเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นก็เลยมีส่วนช่วยให้ตัวรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย EBITDA ของไตรมาสนี้ก็อยู่ที่ สี่พันหกร้อยสามสิบห้า ล้านนะครับ Margin ของเราก็จะลดลงนะครับจาก EBITDA Margin สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่แล้วก็จะอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ล้าน Net Profit Margin ก็จะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์
เมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมาครับเราได้ disclose ในเรื่องของการเข้าถือหุ้นในบริษัท วี เอ็ม ประเทศไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบริษัทนั้นก็ทำชิ้นส่วน รถยนต์ ชิ้นส่วนยานอากาศ แล้วก็รวมถึงตัววัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตัว SCGP เองนะครับก็มีเราเรียกว่า T-Profile Business Model หมายความว่าเรามีทั้ง Deep Vertical Integration ในขณะเดียวกันก็มีมี Horizontal Expansion ประกอบกันไปนี่ตัวที่เราโฟกัสนะครับคือ Healthcare Packaging อันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว แต่ตัวหนึ่งก็คือเราจะก้าวไปถึง Healthcare Equipment and Supply ก็คือการฉีดขึ้นรูปพลาสติกในส่วนที่เป็นส่วนประกอบของเครื่องมือแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ อันนี้ก็เห็นว่านี่คือเหตุผลว่าทำไม SCGP ทำกระดาษทำ Polymer Packaging ก้าวข้ามไปในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งเราเข้ามา สอง ปีกว่าแล้ว แล้วก็ธุรกิจเจริญเติบโตไปได้ดี ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับก็ลงทุนใน วี เอ็ม ประเทศไทย อยู่ในจังหวัดระยองนะครับลงทุนไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านนะครับก็มี สามสิบ สายการผลิต การที่ก้าวไปสู่ในส่วนของ Medical Healthcare และก็ Labware การที่ไต่เต้าไปแบบนี้โดยที่มี ไอ เอส โอ ด้วย ผมคิดว่าก็เป็นโอกาสและก็ประโยชน์ต่อ SCGP ในอนาคต ครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับเราก็ได้รับการรับรอง ซี เอฟ พี ก็คือ Carbon Footprint Product โดย ซี เอฟ พี วันนี้ครอบคลุมเฉพาะในเมืองไทยก็คือได้การรับรองจาก ที จี โอ คือ Thailand Greenhouse Gas Management Organization เยื่อกระดาษ กระดาษพิมพ์เขียน กระดาษบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์กระดาษ บรรจุภัณฑ์อาหาร รวมถึงกระบวนการพิมพ์ แล้วก็บรรจุภัณฑ์พลาสติกด้วยนะครับ ถ้าดูตัวเลขข้างล่างก็ หนึ่งร้อยเก้า สินค้า สิบเก้า สินค้าที่เป็นกระดาษถ่ายเอกสารและบรรจุภัณฑ์อาหาร เราได้รับการรับรองกระบวนการด้วยเพราะว่าพิสูจน์แล้วว่ากระบวนการนี้ปล่อย ซี โอ ทู เท่าไหร่ อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นความสามารถในการที่สร้างความสามารถในการแข่งขันกับคู่แข่ง ซึ่งเรา ahead อย่างน้อยหนึ่ง step proactive นี่นะครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งขัน คิดว่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อลูกค้าในระยะยาว ทั้งหมดก็จะเป็นไฮไลท์ในส่วนของไตรมาสที่สอง แล้วก็ครึ่งปีแรกของปีนี้